เราก็มาดูเลยตำแหน่ง เอากระดาษวาง ถ่ายต่อแล้วเนาะเอากระดาษวางนะคะ
ค่ะแล้วค่ะ
ให้มันพอดี แล้วก็ อาจารย์อะไรสอนนะคะ อาจารย์อิวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์อิวไม่มา
อาจารย์มาตอนบ่ายค่ะ
อ้าวเช้าว่างเหรอ
อาจารย์ไปอบรมปอตรีค่ะ
ตอนไหนนะ ตอนนี้เหรอคะ
ตอนนี้อะค่ะ
อบรมอะไรวะ อาจารย์มาเจอเอง
ประถมนิเทศอะค่ะ
อ๋ออาจารย์ก็ไปประถมนิเทศมาเนี่ยอาจารย์ก็ยังหนีมาก่อนเลย
อันนี้อาจารย์เลย
อาจารย์ก็ประถมนิเทศเหมือนกัน <laughs> ไม่เป็นไรช่างเขา อ่ะทีนี้ดูนะคะเราเตรียมเตรียมแป้นกระดาษไว้ อืม เปิดสีตัวตัวรางปาดไอตัวที่ตักอะลูก พลาสติกตัก สีนะคะสีของชัยบูรณ์นะ อ่าพอเราเปิดไว้นะคะลูก ไม่ที่ตักที่ตักพลาสติกอะค่ะ รางตักอยู่ไหนอะตัวตัวที่คนก็ได้พายอะ ที่อาจารย์เคยให้ไว้อะ ให้ขอบไม้นะลูกให้ชนพอดีกับ กับกระดาษกับกระดานรู้ใช่ไหม เพราะเราไม่มีตัว mark นะตัวจับยังไม่มานะคะ เดี๋ยวตัวจับยังไม่มาก็ต้อง ใช้ทักษะ คือต้องมองจากบนนี้นะคะให้มันดู cover ให้เสมอกันเข้าใจปะ อ่ามีดินสอมีอะไรผิดไหม เป็นตัว mark ตำแหน่งดูนะเห็นไหมคะ ให้เข้ามุมตรงนี้เห็นปะ อันนี้เรายังไม่มีตัวจับบล็อกนะคะเราจะประยุกต์ใช้แบบว่าอิสระนะ อ่ะตอนนี้พอจะวางเราวางตำแหน่งนี้เนาะ แล้วมันเป็นกระดาษแปะอยู่บนแท่นเหมือนเดิมเหมือนกระดานอย่างนี้เหมือนเดิมนะคะหลังจากนั้นลูกก็ตัด เห็นไหมคะว่าอาจารย์ตัดให้มันให้มันพอดี นะคะ อย่าอย่าเยอะอย่าออกไปเยอะ จะพิมพ์กี่ชิ้นก็คำนวณกะดูนะคะ
อาจารย์ครับเพราะลืมทำแล้วพิมพ์กี่ชิ้นก็ได้
อะไรนะคะ
มันพิมพ์กี่ชิ้นก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ดูนะคะเห็นไหม เลื่อนละจับจับมีคนหนึ่งช่วยจับไว้นะที่เดิมตำแหน่งเดิมไหม กดไว้นะคะ เห็นไหมแล้วอาจารย์ก็ตักที่นี้ เข้าใจยังตักแล้วก็วางอย่างนี้ ประมาณสามค่ะสวยไหม ถ่ายไว้นะ อยากถ่ายไว้สวย แต่ก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไง เพราะมันเป็นนี่สวยไหมคะ น่ารักมากเห็นไหมดีใจไหมเห็นไหมคะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะชิ้นต่อมา อ่าเอากระสีสีบอกให้เพื่อนกันค่ะ มาพิมพ์เองลูกมา คราวนี้อาจารย์จ๋าไม่อ่าจะดึงอย่างนี้นะเด็กๆดูวิธีการนะอันนี้เป็นบล็อกแบบชาวบ้านนะแบบที่เรา ที่เรา ทดลองกันเองเข้าใจปะลูกก็วางตำแหน่งให้ตรงกับไม้กระดาน ทำได้ใช่ไหม นี่คือบล็อกน่าสงสารนะ ลืมยึด
โบนี่ซื้อกระดาษมา
ใช่เลยขอรับ
เท่าไหร่
ขอรับค่ะ
โหน่ารัก เจ้าโบน่ารัก
ไม่ได้ของห้าร้อย
ตำแหน่งเดิมโดยการที่กดอย่างนี้ใช่ไหม เอาหัวลงก่อนนะพอดีไหม อ่าได้ได้โอเคนะอ่าโบมาลุกมาทีนี้ดูพิมพ์ครั้งที่สองทำยังไงพอดูอยู่ตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะกดไปนะลูก ได้ยินเสียงไหม อ่าโบมา ตัดอ่าโบทำเองอาจารย์แค่เขาให้ดู ก็เคยทำเป็นแล้วนี่ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าโบทำนี้เสร็จโบต้องอย่างนี้แล้วให้มันเลอะขอบลูกต้องควักลงอย่างนี้ เข้าใจไหมคะ อ่ะลาก อย่ากดออกอย่าออกแรงมากก็ไม่ดีนะคะ ลากไปสิ <laughs> ตก ตกด้านซ้าย ได้ยินเสียงอาจารย์ไหมรูดเบาๆไม่ต้องกดลูก อ่ะออกเลือดไปแล้วอ่ะดึง มันก็ยังสวยเห็นไหมยังสวยขึ้นด้วย เห็นยังว่าสวยใครอยากทำอีกก็ได้นะคะหมายถึงว่าเปลี่ยนรูปอะเอาขายได้นะบางคนสกรีนลงเสื้อเลย art style เทคนิคนี้ฝรั่งทำนะคะเมืองไทยจะไม่เห็นคนทำหรอก อาจารย์มาสอนรุ่นนี้รุ่นแรก ใช่มันจะติดสีด้วยไงคะ มันจะน่ารักใช่ก็บอกแล้วเขาทำกันนี่ อาจารย์เคยทำติดในทลายสอนแดงทั้งโรงแรม ด้วยเทคนิคเนี้ยเชื่อไหม อ่าวางทีนี้ทำเองนะทำไม่ได้นะแล้วหนูเป็นหัวหน้าห้องนะ อ่ะติดลูกติดให้หน่อย อ่ะลองวางสิอ่ะลองทำเอง หัวหน้าห้องจะได้ดูอ่ะทำเองลูก ให้ตรงตรงไหนอ่ะคนคนข้างหน้าช่วยเพื่อนลูก ได้ยัง อ่ะมาเอาใหม่นะเดี๋ยวอาจารย์ขอปาดกลับให้ก่อนนะคะ เนี่ยเห็นไหมถ้ามันเลอะนะลูกหนูปาดให้สะอาดให้ละเอียดอย่างนี้เข้าใจไหมคะถ้าสมมติว่าหนูเห็นว่าหมึกเนี่ยของหนูเนี่ยมันเริ่มไงคะลูก มันเริ่มรู้สึกว่าขอบขอบมันน้อยใช่ไหม ลูกก็เติมหมึกหน่อยเข้าใจไหมคะแต่ไม่ต้องเยอะนะเติมหมึกพอประมาณหลังจากนั้นก็ มาเลย เข้าใจป่ะทำทำจะทำเองไหม ไม่อ่ะ
เดี๋ยววันนี้
ได้ยินเสียงไหม ดังซิบใช่ไหมคะอ่ะยก สวยทำได้หลายภาพค่ะ มีใครสงสัยอะไรไหม อ่ะเจ้าของยืนถ่ายรูปเพราะเขาจะต้องไปโครงงานไปยืนกับงานอ่ะถืองานไว้เพราะ